73,000 กว่ารายการ
เสร็จแล้วเอามาจอดแค่วันเดียวนะไวมากป้าคิดว่ารถมุมมองของป้าเป็นไงบ้าง PlayStation 2 นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา PlayStation เนี้ยใส่เข้าไปไว้ในรถเลย แล้วก็เล่นเกมมันในรถเลย
เขาเรียกว่าในงาน
ด้วย
Hot Import Night ในปี 2000 มันจะมีการที่เขาเรียกว่ามอบถ้วยรางวัล
ใช่ ถูก
เป็นถ้วยสี่เสา
เทเวศ
ถ้วยประมาณนี้
ใช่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 
ใหญ่ๆประมาณนี้นะครับก็
ก็ตรงยุคอ่ะ
ตรงยุคแล้วเราพยายามทำคันนี้แล้ววันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่เอาเจ้าHFTS
อืม
23
เขาเรียกว่า HFTS Star
Star
มีชื่อ
ลื
โอ้โหตายแล้วลืมชื่อ
มตั้งเองเลย HFTS Star ออกมาเผยโฉมครั้งแรก
ใช่
แต่ท่านผู้ชมดูเนี่ยอาจจะเห็นตัวจริงตอนมันสมบูรณ์แล้ว
ใช่ใช่
อันนี้เรายังขาดภายในตอนนี้ยังเป็นฟิล์มดำอยู่
ยังไม่เสร็จ เออ
นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนี่ตอนนี้เป็นไง Feel the Fast
Feel the Fast
ใช่นี่ปลาหมึกกระโดดเข้าหารถเต็มเลยนะ
ใช่เหรอ
เขียวไฟแดงหมึก
ถ้าเป็นสีม่วงนี่แมงนานะ
ถ้าสีชมพูอ่ะ puppy love ต้องไวดิ
สี Puppy Love ใช่ใช่ใช่
สีเหลืองอ่ะ
Yellow
ต้องนี้
ใช่เหี้ย
โอเคเดี๋ยวไปดูรถกัน
เออ
สวัสดีครับ ผมพีสี่ภาคครับ ก็สำหรับรถรางวัลในงาน Honda Fest นะครับ ปีนี้นี่เลยครับ Civic EK บางคนบอก เฮ้ย EK มันก็ 4 ประตูหาได้ทั่วไปนะครับ แต่คันนี้แต่งเป็นแฟชั่นในยุค Y2K หรือ The Fast นั่นเองนะครับผมก็สมัยก่อนนะอย่าง Y2K เนี่ย ยุคนั้นเนี่ยก็จะเป็น part แบบอลังการอย่างเงี้ย นะครับแล้วสีสันลวดลายต่างๆเนี่ยก็จะเยอะนะครับแล้วก็จะมีเรื่องติดไฟใต้ท้องก็คือจะทำให้รถดูแล้วแบบ อาจจะแบบบางคนอาจจะว่าเฮ้ยตอนแรกอาจจะรู้สึกว่าแบบไม่ชินนะครับแต่ดูไปดูมามันก็คือแฟชั่นของยุคนั้นจริงๆที่ภาพยนตร์ The Fast ตอนนั้นก็เรียกว่ามีอิทธิพลในการแต่งรถของวัยรุ่นคนไทยและทั่วโลกมากนะครับถ้าอยากจะลุ้นรถคันนี้นะครับอยู่ในมือคุณ เขาเป็นรถรางวัลนะครับรถรางวัลนะครับให้ฟรีเพียงแต่ว่าคุณเล่นเกม Lucky Draw นะครับเสี่ยงโชคเลยนะครับก็ถ้าคุณไปคุณก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นนะครับคุณอาจจะได้รถคันนี้กลับไปขับกลับบ้านเท่ๆนะครับมีรถไว้ซิ่งสักอีกคันหนึ่งนะครับผมก็ต้องไปครับถ้าคุณรัก Honda
Hello, สวัสดีครับ. My name is Chad from the YouTube channel CB Media, and today I'm at Smith's Garage attending a JDM meet for Larry Chen. And one thing I noticed, I really love this four-door Honda Civic. In America, we call it the EK sedan, and I love the style. When I was younger in America, we have a big car show called Nopi Nationals. And this was the style of car that would attend Nopi Nationals, like the 2000 Fast and Furious style. And seeing it just makes me very happy because it reminds me when I was young, when I was a young car guy, and this was the popular style. And I like it a lot.
โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลย นี่เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย ตรงไอ้นี่เลยนี่ ตรงธีม Y2K ตรงคอนเซปต์ดูแล้วอารมณ์แบบ feel เหมือน The Fast เลยนะ คนได้ไปแม่งโคตรคุ้มเลยนะ เอาไป feel แบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะนี่มีไฟสมัยก่อนต้องแบบ feel นี้นะติ๊กเกอร์ก็ตรงธีม เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งพี่ว่าสวยนะ คือถ้า ปีนี้คนที่ได้ไปก็ยินดีด้วยแล้วกัน คุ้มมาก แล้วก็ถ้าได้ไปผมว่าเก็บแบบเนี้ย โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย รับรองก็คืออยู่ได้อีกยาว เพราะว่ามันก็เป็นเขาเรียกเหมือนของวินเทจไปละ เจ๋งเจ๋งชอบครับ
ครับ สวัสดีครับผมชัดนะครับเอาอพันโทนะครับผมหรือชัดบอดี้สแลมนะครับครับ ก็ความรู้สึกแรกที่เห็นรถคันนี้นะฮะ เห็นที่แรกก็รู้สึกเหมือน
Fast Furious
Fast Furious แบบต้องมีติ๊กเกอร์ด้วยนะ ห้วยขวางอยู่ไหนเฮ้ย <laughs> หยอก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  ก็เลยครับ นึกถึงหนังเรื่อง Fast and Furious นะครับ ก็ ดีฮะ สวยฮะ ก็ใครได้ไปก็ขอให้โชคดีนะครับ ครับผม
วันนี้ก็ Honda Face ธีม 2,000 รถ 2,000 ก็จะออกแนวแบบไฟใต้ท้อง ไฟหน้า โปรเจคเตอร์ วิงหลังสูงๆ ค่าลายสติกเกอร์ก็ ย้อนยุคดี สนุกดี
เราไม่พลาดทุกปีแล้วที่จะไปงาน Honda Fest นะครับ ไม่ว่าจะจัดที่ไหนเราก็ตามไป ก็พวกผมกับแก๊งพ่อค้าดัน2โลก็ รู้กันดีนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่งานแล้วระหว่างทางแล้วกันครับ
ตรงยุคโคตรๆอ่ะ ตามธีม Y2K เลยฮะ สมัยก่อนอ่ะ เกม Need for Speed อะไรเงี้ยที่คนเคยเล่นอ่ะ คือแม่งท่านี้เลยอ่ะ ตรงยุคมากๆ คือแบบตามธีมจริงๆ นี่คือถ้าเอารถไปไม่ตรงยุคนี่คือรู้สึกเครียดแล้ว <laughs> แต่คันนี้สวยครับสวยมาก รอดูตอนที่แบบว่า final อีกทีหนึ่งในงานเลยครับ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อน ไปโบ ร้อนร้อนร้อน นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
เย็นเข้าเกียร์หนึ่งเลยเฮีย
เข้าเกียร์หนึ่ง
ชั่วหน่อย บวงล่างดีกว่าข้างล่างหน่อย เข้าปากไอ้เหี้ย
เลยข้างล่างไปขอไปเยี่ยมเลย ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่เพื่อน ข้างล่างอีกข้างล่างอีก นี่แหละ กันโจรไอ้เหี้ย
เอาไป
ตัวเลย ออกมาได้หรอก
เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเออนั่นแหละโอ้ย
เฮ้ยโอ้ยเข้าไม่ได้
เออ
ซ้อมโจรซ้อมโจร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้สัส
แลบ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 
ไอ้เหี้ย
ปากมึงไปแกล้งเขาไอ้เหี้ย มึงก็ไปแกล้งเขาอย่างนั้นไม่ถูกหรอก
มันเละโอ้โหไอ้สัส โอ้ยต้น เอง
แลบแลบไว้กินของกินเนี่ยไปเล่นดิ หายเนี่ย
เรียบร้อยอ่ะ ปั้นเป็นก้อน
เออนี่แหละแช่ตู้เย็น
อ่ะเต้งอ่ะได้แล้วแล้วให้เด็กแล้ว
นึกว่าหนมเนี่ยขนมสาลี่อ่ะ
เต้ง
เฮ้ยเซเลบปะเนี่ยเซเลบปะเนี่ย เล่นเกียร์เดียว มาจริง
เราก็ได้มาถึงที่งานวันงานแล้วนะครับก็ อยู่ในช่วงประมาณ3 โมงบ่าย3 กว่าๆก็บูธจัดเสร็จเรียบร้อย รถต่างๆที่กำลังเตรียมเข้ามาก็ค่อนข้างที่กำลังเนี่ยเข้ามากันแล้วนะฮะ อยู่ในช่วงที่กำลังชุลมุนอยู่นะครับช่วงนี้แล้วก็ กิจกรรมเดี๋ยวมาดูกันตอนกลางดึกแล้วกันว่ากลางๆช่วงเย็นๆ prime time นะครับผมว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับในวันนี้ก็อากาศดีมากนะครับแล้วก็ ทุกท่านให้ความร่วมมือค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของเวลาเรื่องการจอดรถนะครับผมก็ถือว่าเดี๋ยวรอชมกันตอนต่อไปว่าจะสนุกกันขนาดไหนสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ยังอีกครั้งหนึ่งนะครับกับสำหรับรถ ที่เราจะเอามาแจกกันในงานนะครับ2คันนะครับที่อยู่บนเวทีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถป๊อป1คันสำหรับ visitor ที่ เข้ามาร่วมงานนะครับผมแล้วก็ คนที่ได้ selector จากที่เอารถเข้ามาจอดด้านในนะครับผมก็จะลุ้นในส่วนของรถใหญ่ไปนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็น รางวัลใหญ่แล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆเอาแล้วกันครับ
ตอนแรกพร้อมแล้วเรียนเชิญครับ
ครับผม
Burn and burn.
ว้าว
Get ready. Here's the squad machine.
I love you baby. I love you baby. นี่
มึงก็ love you ทุกคนน่ะ
เอ้า จะไม่ให้รักได้ยังไงล่ะก็ผมชอบเขาพี่ปั๊บคนนี้
Very ready. อ๋อชอบพี่ปั๊บ
ผมหมายถึงพี่ปั๊บใช่
Popeyes are in the car right here. S2000
ครับ
burn and burn. ลูกมันหลายคนแล้ว
ผมจะบอกว่าผม FC เขานะ
เจ้าคอจะมีอะไรโชว์ที่คน รถมึงปีนึงจะวิ่งได้ทีนึง
For safety reasons, stay behind the line. Stay behind the line.
ทำอะไรได้ไหมทำอะไรได้ไหม
นี่
ไปสนามไม่ได้รางวัลเลย
นี่ต้องอย่างนี้ฮะ
The amazing S2000 made it through, and look at that tire mark. ถือว่าเปิดซิงได้ดี
ถูกต้อง
มาต่อไปครับ
อะไร
เขาบอกว่ารถคันไหนที่มาจอดตรงนี้ถ้าเปิดยาง แล้วมีเสียงเยอะที่สุดรับยางโยโกไปหนึ่งชุด
Be commencing tonight. At what time? I have no idea as of now, but give it up for sure. เดี๋ยวคนเขา
เฮ้ย โอ้โห
ไอ้มันอยู่ไอ้ใต้ห่าอ๋อลืมไปโทษทีไอ้ต้า
This
รถมึงเอ้ยโอ้ยแค่คันก็ไม่ โซลูน่าว่ะ
ซ้ายเลยไปซ้ายเลยไปซ้ายเลย
ก็ตอนนี้ก็ถือว่ามาอยู่ในช่วงของกลางงานแล้วนะครับ ก็เหลือกิจกรรมอีกแค่เพียง 2 กิจกรรมสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของการแจกนั่นเองนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเบรก จากที่ผ่านๆมาเมื่อสักครู่ก็ค่อนข้างเดือดอยู่พอสมควรจากไอ้งานรันเวย์เมื่อสักครู่นะฮะก็โอ้ backfire กันชุดใหญ่ ได้ระบายกันชุดใหญ่ในปีนี้นะครับแล้วอย่างที่บอกว่าปีที่แล้ว เป็นปีที่เรา จัดที่เมืองทอง และเงียบเหงาที่สุดปีนั้นนะครับไม่ได้เรียกว่าเงียบเหงา คนที่มาที่งานนะร่วมงานเยอะกว่านะ แต่ว่าที่บอกว่าเงียบคือเสียงงานค่อนข้างเงียบเพราะว่าเราไม่มีการเบิ้ล burn อะไรแบบนี้นะครับผมว่าตรงนี้เป็นที่เปิดที่เราสามารถแสดงกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับ ตรงนั้นมันเป็นใกล้กับหมู่บ้านเนาะว่าปีนี้ก็เลยได้ค่อนข้างตอบโจทย์ให้กับทุกท่านได้มาออกแบบแสดงกันแบบชุดใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับ ก็นี่แหละเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่พวกเราก็จัดขึ้นมานะครับ แล้วนี่เดี๋ยวจะเป็น lucky draw แล้วในส่วนของ lucky draw ของสปอนเซอร์ที่เอาของทั้งหมดเลยเนี่ยมาแจกนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเราด้วยเช่นกัน เดี๋ยวจะมีการประมูลสินค้าของHonda Fest นะครับผมแล้วก็ มีการแจก ในเรื่องของมอไซค์แล้วก็รถยนต์กันด้วย โอ้โหอันนี้เป็นงานเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นของขวัญใหญ่ของพวกเราแล้วกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามชมเอาแล้วกันว่าเรื่องราวจะเป็นไงกันต่อไปนะฮะ
1,500ครับพี่1,500ครับ
2,000 3,000ครับ3,000ครับ
ปั๊บผมบางก้าและการ์ตูนคือมีความตั้งใจกันมากว่า อยากทำให้รถคันนี้ออกมาเป็นยุค 2000 ให้ได้มากที่สุดทำยังไงก็ได้ให้มันดูเหมือนยุค 2000 เราก็เลยเอาสีส้ม ทุกคนสีส้มทุกคนนึกถึงอะไร
รถ The Fast เนี่ย
ถูกต้อง มันก็คือยุคนั้นเลยแล้วก็ไฟสีเขียว
มันขึ้นหน้าชี้ฟ้าอะไรฝั่งนั้นอยู่ นึกออกไหม
ครับ
ออกหัวหัวอยู่ก้อยกลับบ้านครับ ออกก้อยก้อยอยู่หัวกลับครับ
นี่ตื่นเต้นแทน
พร้อมนะครับพร้อมนะนะครับพร้อมนะครับ
ชูโป้
ครับ
Here we go, here we go.
ผมจะตั้งที่หัวนะครับผมจะตั้งที่หัวนะครับ
ใช่
นับหนึ่งสองสามโยนครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ออกอะไรออกอะไร
ไอ้เหี้ย
ออกแบบเมื่อกี้พูดอะไรวะ
ว่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้แช่ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้
ไม่น่าเชื่อ
ไอ้ปากไม่ถูก
Okay.
พอหัวเปลี่ยนยุคถูก
Not yet done, all right, guys.
ต่อไปฮะ
ยกเชือก
เพลงมันไม่เดือด
ยกเชือกขึ้น
ยกเชือก
ยกเชือกขึ้นครับ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับไปฝั่งไหนครับ
ตอนนี้เหลือ 8 คนสุดท้ายครับที่จะได้ กุญแจดอกจริงในการไขและรับรถคันนี้ไปนะฮะ การที่เราเล่นหัวก้อยเมื่อสักครู่นะครับเป็นดวงล้วนๆนะฮะ
เอาทุกอันเสียบไปรอแล้ว
คือก็ต้องเดี๋ยวรอชมดูว่าใน 8 คนนี้ใครจะได้เราจะมีทั้งหมด 10 ดอกนะครับหนึ่งในนั้น 1 ดอกที่จะไขกุญแจนี้ได้ถ้าเกิดว่า 8 คนนี้ยังไขไม่ได้รอรอบ 2 นะครับผมรอบ 3 ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เท่านั้นเองเดี๋ยวรอชมเอา
เสียงไม่มั่นใจขออีกทีทั้งหมดกี่ดอกครับเชฟ
10 ดอก
กุญแจมีทั้งหมด10 ดอกนะครับ
กติกาเป็นอย่างนี้พี่โน่
ยังไง
กุญแจทั้งหมด10 ดอกแต่คนมี7คนเราจะทำไง จับไปเรื่อย
จับไปเรื่อย
จนกว่าจะสตาร์ทติดถูกต้อง ถ้า7คนแล้วยังไม่ติดเอาลงใหม่
รวมหมดรวมแล้วเอา
แบบนี้
There's 7 people and there's 10 keys. And we're gonna give them out and whoever
ครับตั้งใจไหมครับที่จะเอารถคันส้ม Civic EK กลับบ้านตั้งใจ เอาไปอย่างแรก จะโทรหาถ้าได้มาจะโทรหาใครเป็นคนแรกครับ โทรหาแม่เป็นคนแรก
น่ารักจังเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่ฮะต่อครับคุณหญิงครับคุณหญิงสวัสดีครับ
ไปได้รถไปแล้วคันหนึ่งครับ
คุณหญิงครับ เจ๊ดีครับเจ๊ครับถ้าได้รถคันนี้ไปเจ๊จะโทรหาใครเป็นคนแรกครับ สายใจก็มาขับรถเพราะเจ๊ขับรถไม่ ขับเกียร์กระปุกไม่เป็นขอบพระคุณเจ๊ครับส่งไม้ต่อครับ พี่ชื่ออะไรครับพี่บอลครับพี่บอลเคยมาร่วมสนุกรอบนี้ ลึกสุดของพี่เลยครับไม่เคยเลยไม่เคยถึงลึกขนาดนี้หรือไม่เคยมางานนี้เลย
ไม่เคยเข้าลึกครับ
ไม่เคยเข้าลึกเลย มั่นใจไหมว่ากูจะได้กลับบ้านไป
โทรเรียกสไลด์แล้ว
โทรเรียกสไลด์
รอแล้ว
ส่งไม้ต่อครับ
โอเค
ปีที่แล้วก็พูดแบบนี้
แล้วเป็นไง
โอแจกครับ
So if you get the car, what are you gonna do? If you get the car, what are you gonna do? Tell the world.
I'm gonna drive it back to Malaysia.
How confident are you to get this car? How confident? 100%. It's mine. It's 100%, he says. Well, let's see. Let's see.
มาเลบอกว่า 100% กูได้แน่ ถ้ากูได้กูจะขับกลับมาเล มึงจะไปได้ไงเล่มกูไม่ให้ บอกเขาด้วย
There's no VIN number. There's no VIN number.
It's
okay. It's okay because I love it. The guy's game, he loves Honda. That's all.
โอเค โอเค คนต่อไปครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อไผ่ครับ
พี่ไผ่ครับ พี่ไผ่ถ้าได้รถคันนี้ไปจะบอกใครเป็นคนแรกครับ
บอกพ่อ
บอกคุณแม่คุณพ่อ ประโยคที่จะบอกคุณพ่อครับถ้าได้จะบอกคุณพ่อว่าอะไรครับ
ว่าได้รถแบบงานโชว์ครับ
อ๋อ น่ารักจังน่ารักเนาะน่ารักฝากบอกคุณพ่อได้ไหมครับ
ว่า
มีเงินให้ยืมสัก50,000นะ
อย่าไปแนวท็อปเนี่ย
ต่อไปครับสุดหล่อของเราครับ
นี่ฮะ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะแอร์บัส
แอร์บัสนะ
ไม่ได้นะกูบอกเลย
แอร์บัส
แอร์บัส
รถในฝันที่เราอยากขับคือรถอะไรรถอะไรก็ได้ไม่ต้องฮอนด้าเอารถในฝันของคุณเลย อยากขับ S2000
ไหน3 ล้านเอาเลยไหมครับมีจำหน่ายอยู่ครับ
ไอ้เหี้ยหวังสูง S2000 เลยเหรอสีอะไรสีอะไร สีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์ชุดแต่งอะไร ชุดแต่งหมูแกเด็กมันรู้เว้ยล้อแม็กอะไร ยังไม่รู้ถ้าได้คันนี้จะขี่เลยไหม ทำไมจะแล้วใครจะขี่แทนหนู
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้ชีวิตมึงรู้หาอะไรบ้างเลย มั่นใจไหมว่าได้แน่ นิดนึงให้มาตอบผมตัวขอบคุณมากครับแอร์บัสครับขอบคุณครับ
แอร์บัส
สวัสดีครับเป็นง่ายๆกุญแจอยู่ในมือผมแล้วนะครับโอ้โห
Good luck to everybody over here.
ไอ้ปั๊บทำได้แสบมาก มึงปั๊มกุญแจ ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไหม
ครับครับดูเลยครับ
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
ลองดู ขยับขยับหน่อยพี่ขยับขยับหน่อย มาไหม ไม่มา มา Yeah. Take a seat.
In the house.
Okay. Try it on.
Or not?
Okay. Okay, try. No. No? Is it not? Is it not? No. Okay. ว่ายก่อนครับ โอเค ลองดูครับ ได้ไหม
ไม่ได้ ค่อยๆบีบ
ได้ไหมได้ไหมขยับพวงมาลัยหน่อยได้ไหม
ได้ไหม
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนทำสมาธิหน่อยนะทำสมาธิแป๊บนึง ทำสมาธิแป๊บนึง เสียบครับลองเสียบดู เสียบดู เสียบดูใจเย็นขยับพวงมาลัยหน่อย มีติดไหมบิดดู
หน้านิ่งมองไป
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นั่งก่อนนั่งก่อน ใจเย็นๆนะ ค่อยๆเสียบนะ เสียบเข้าไปครับ บิดได้ไหมบิดได้ไหมเข้าลึกๆเข้าสุดไหม พวงมาลัยไหม
เจ๊ที่ไปนั่งมับเขาให้ He's in the car. เจ๊ค่อยๆเสียบไอ้ปั๊บผมบอกให้เขาค่อยๆเสียบ
ค่อยๆเสียบค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนลองหมุนดู ลองขยับพวงมาลัยดูได้ไหมได้ไหม
No pressure here, huh?
ไม่รู้ไอ้เหี้ย ตอบยาก
ไอ้เหี้ยเป็นกูนะกูเข้ารอบแล้วเพื่อนกูกดดันนี่กูก็แบบโอ้โห
เหมือนกับว่าเข้าไปรถกลับไม่ได้ออกไปเลย
ออกจากคิงเคเบิลไปเลย
I want to take this moment in time to thank Yokohama, Venture, CJ, AC Gecko, Pro Fender, Oprah.
นี่แหละได้แล้วพี่โอเค เสียไปเลย
เฮ้ยไป
ไปก่อน สักทีอ่ะ โอ้ย
ไปติดเลยไปติดไว้
ติดไหม ได้ไหม ไปเลย นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ทำใจร่มๆรอบเนี้ย
ใจร่มๆนะ
นะ
นิ่งไว้นิ่งไว้ทุกคนเงียบครับ
ค่อยๆเสียบค่อยๆเสียบ เสียบไป สุดเอาให้สุดขยับไหม ขยับไหม ไหนผมช่วยดิได้ไหม
มันพยักหน้าโอ้ยมันพยักหน้า มันพยักหน้าไม่
ไปเลยเสียบนะครับเสียบให้สุดนะครับ เสียบให้สุด
เสียบลึกๆครับลึก
ๆเงียบ เสียบลึกๆนะครับ
ๆ
และค่อยๆบิดครับ
ค่อยๆบิดครับบิดได้ไหมขยับ
เฮ้ย เฮ้ย
เบิ้ลเลยเบิ้ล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 เลยเบิ้ล ดีใจด้วยครับ วันเกิดอีกแล้ววันเกิดอีกแล้ว วันเกิดอะไรนะ25 ธันวาอีก2 วัน
อีก2 วัน
วันเกิดอีกแล้ว25 ธันวา วันเกิด25
เกิดเลยครับ
เอาลงครับ
ขนลุกเลยพี่
ถือด้วย
ขับลงให้นะเจ๊เดียขับเจ๊นะ
We got a winner!
ดีใจด้วยครับ
Thailand 2023 Ultimate Pride with the Y2K.
สุดยอดครับเจ๊ โอ้ ต่อเลยตัวสั่นเลยครับตัวสั่นป่ะได้รถหนึ่งคันครับนี่คือผู้โชคดีครับ ในปีนี้
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์ใช่สัมภาษณ์เลย
Can happen at Honda
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
2023.
ดีใจมาก
ดีใจมาก
ของขวัญวันเกิดเลยอะ
โอ้ ของขวัญวันเกิดอีก2 วันวันเกิดเจ๊
ใช่ครับ
อีก2 วันเกิดถือว่า Honda Fest ให้ของขวัญให้คุณพี่เป็นของขวัญวันเกิดทุกคนตบมือล่วงหน้าให้วันเกิดเจ๊หน่อย Happy Birthday ครับ
Happy Birthday
Happy Birthday ด้วยของขวัญจาก Honda Fest ครับ
โอ้สุดยอดดีใจเจ๊เดียด้วยครับ
There goes the car on the slide, rolling out.
เจ๊ครับสั้นๆคนเดียว120,000ครับ
หมายว่าขอซื้อเหรอ เดี๋ยวเจ๊ก็จ่ายเรา
พรุ่งนี้ก็กินข้าวฟรีแล้ว
ทำไมอ่ะ เจ๊เลยนะ ถ้าเลี้ยงข้าวพรุ่งนี้ลง เจ๊เลี้ยงข้าวผมไม่ได้สักหมื่นเลยเดี๋ยวผมส่งให้ที่บัญชีให้
เฮ้ย
ให้ไปขับไปให้ไปขับไป
ถามว่าได้รถไปแล้วทำยังไงก็จะมีสัญญาจากทางผู้จัด
ใช่ครับ
นะครับ1 ปี
1 ปี
ห้ามขายบางคนสงสัยชอบถามผม1 ปีห้ามขายปีหน้าหรือถ้ามีงานเราเรียกท่านต้องเอารถไปโชว์ให้เราด้วย
โชว์
ใช่ครับใช่ครับผมเป็นกฎกติกาดีๆกับเจ๊ด้วยนะครับเอาล่ะ ท่านผู้ชมครับผมคงไม่รบกวนเวลา ท่านผู้ชมหรือท่านผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้อีกแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มเดี๋ยวทุกท่านกลับได้สนุก enjoy กับเพื่อนๆได้สังสรรค์กันนะณสวนนงนุชแห่งนี้นะครับรวมถึงบางท่านอยากจะกลับไปพักผ่อนที่โรงแรมหรือไปเที่ยวในเมืองนะครับอันนี้แล้วแต่ท่านแต่รถด้วยความระมัดระวัง
ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ
ดีใจดีใจมากเลยเหรอ ถือว่าเป็นครั้งแรกไหมได้แบบ special gift ใหญ่ขนาดนี้
ใช่ใช่
ครั้งแรกเลยโอ้โห แล้วได้ข่าวว่าอีกแค่ภายใน 2 วันเป็นวันเกิดโอ้โหยิ่งโชคดีก็ไม่ใหญ่เลยได้ของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ซะขนาดนี้นะครับต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยพวกเราก็พยายามรังสรรค์กันค่อนข้างที่จะแบบหนักหน่วงกันพอสมควรนะฮะในรอบนอกเนี่ยคือพยายามให้มันเป็นในธีม Y2K จริงๆนะครับผมให้มันเป็นในยุค 2000 ที่ในยุคที่พวกผมเล่นกันหนักๆเลยนะครับในยุคนั้นก็ประมาณนี้เลยก็ถือว่าขอยินดีด้วยแล้วกันนะครับในสำหรับได้รถคันนี้ไปในวันนี้นะ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้แหละขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายหน่อย
ขอบคุณค่ะ